ได้เลยเอาเลยลูกปิง
ได้
ดังสู้เลยค่ะ
อ๋อโอเคเราต้องพูดเสียงดัง
ได้วันนี้ก็เต็มร้อยครับ ก็พร้อม
ครับผม
พร้อมครับ
อืม
เต็มที่แน่นอนทุกโชว์ครับ
ครับผม
มันจะมีความพิเศษหรือเซอร์ไพรส์อะไรให้กับแฟนๆไหมครับวันนี้ It's Skin
ก็น่าจะเป็นโชว์ของพวกเรานี่แหละที่
ใช่
อยากสร้างความสนุกสนานให้กับคนที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ครับผมแล้วก็ทำกิจกรรมกับแฟนคลับด้วยครับ
มันจะมีเกมแบบ อ่ะไปรอดูดีกว่าเพราะมันจะมีเกมแบบ
ไม่อยาก spoil
เป็นเกมแบบโบราณโบราณหน่อยอ่ะแบบสมัยก่อนอ่ะใช่
เออ
<laughs> อะไรแบบ
อ้าว
ใช่ใช่ใช่แต่
การกล้วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่มันสนุกนะแบบใช่
อ๋อ
คืออะไรเป่ากบหรือโดดยาง
เขา cover อะไรอ่ะหรือหมากเก็บลูก
อ่ะ feel นั้น
อ่ะ
ประมาณ
อ่า
อ๋อ
feel
ตรงนี้เรามี skill แค่ไหน
ก็ได้อยู่ฮะได้ได้
เออ
ย้อนไปแค่ไหน
ซ้อม
เคยเคยเคยเล่นครับ
โอ้เคยครับเกิดก่อนนี่เคย
ไม่แต่ปิงปิงทันด้วย
<laughs>
ปิงทันด้วยเหรอลูก
เหรอ
ทันครับทันครับ
อ๋ออืม
เออ แล้วถ้าให้เล่นกันพอเราไอซ้อมแล้วเราคิดว่าเราจะชนะเขาไหม
ก็ ว่ากันอีกที
เราดูมีความ
เออ
ค่อยค่อย
กังวลนะ
มีความ
ว่ากันเพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้ว
เออ เออแต่มีนเหมือนอาจจะยอมยอมน้องแล้วเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยก็ยอมเขาไปเกือบหมดหรือหมด
ก็เต็มที่นะครับ
อืม
แต่ส่วนมากก็ ปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยแล้วแต่เกมแล้วกัน
เรา
จ้ะ
เราจะเน้นเข้าร่วมหรือเน้นเข้ารอบคะ
<laughs> ผมเน้นสุดไม่เน้นทรงฮะ
<laughs>
เนอะ
เอ้า อะไรครับเนี่ย
มาตลอด อืม
มีครับมีครับ
มีครับมีครับ
มีที่จะทำกิจกรรม
ครับผม
เตรียมตัวเลยครับเตรียมตัวให้พร้อม
แล้วนอกจากเตรียมเกมเราแบบเราบ่มผิวมายังไงคะสำหรับวันนี้
อ๋อวันนี้ก็ก่อนแต่งหน้าเราก็ใช้ fighter ไปแล้วใช่ครับตัว
บ่มผิว ก็เจลลี่แพดไป ใช่
fighter
ใช่ ก็แปะไว้10 นาทีอ่ะหรือ 15 นาทีอ่ะใช่
อืม ใช่ก่อนแต่งหน้าครับผม
ใช่
แล้วเมื่อคืนน่ะเมื่อคืนบำรุงไหม
เมื่อคืนก็สีเหลืองสีส้มเลยตัว VC กับตัว
โอ้ ย
VC กับตัว
YE
ใช่กับตัวเฮ้ยอุ้ย
อ่า รับเป็นรับ
ต้องตอบเพิ่มไหมล่ะสัญญา
เอออ่ะล่าสุดเหมือนไลฟ์สดเนอะมีเล่นกงเล่นเกม moment แบบเสิร์ฟความจิ้นความฟินให้กับแฟนคลับหนักมากเลย
อ๋อ
อ๋อเมื่อวานใช่ไหม
เออเมื่อวานยังไงจ๊ะ
ใช่ครับ ไม่แฟนคลับชงไง
เออ
เขาชง
อืม
ชงยังไง
แบบ ก็ ชงก็ชงแบบ
ไปเรื่อยอะไปเรื่อยอ่ะ
<laughs>
เออ
ตอนแรกกะจะไลฟ์แป๊บเดียว
เนี่ย
ใช่
ไปมาเกือบชั่วโมง
อื
แต่ปิงดูมี
ม
แบบเพลินเพลิน
สีหน้าเป็นผู้ชนะนะ
เนาะผู้ชนะ
เราได้ทุกคำเลยนะ
อืม
ได้
อ๋อเกมอันนี้ไง
เออ
ที่จุดจุดจุดอ่ะ
จุดจุดจุดอ่ะเช่น
อ๋อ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 
อ่ะพูดได้ไหมแต่อันนี้ปิงได้เป็นมีได้อ่ะ
อย่างเช่นเอา อ๋อพูดได้ไหมจุดจุดจุด
พี่จี้อ่าวันนี้เรา
เออ
ขอจริตได้ไหมขอจริตด้วยนะ
มาแบบ วันนี้ไม่วันนี้เรามาแบบเบาๆ
<laughs>
เรามาแบบเบา
แต่หลายคนเป็นว่าจริตเราได้
จริต
จริงๆเราไปศึกษา skill พวกนี้มาจาก
ๆมันไปเองมันไปเอง
เออ
ไหนกับคำพวกเนี้ย
มองหา
เรารู้ยังไงเออบางทียังแบบเป็นคำที่
พูดชื่อได้ไหมพี่จี้
เออเออ
คำไม่เท่าไหร่แต่จริตเราแบบว่าวิธีการช้อนค
จริต เออ
อืม
อันนี้คือเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ
ธรรมชาติสอนมา
อ่า ไม่เบา
ยายแป๋วชนะเลิศอะไรอย่างนี้ได้ไปดูคอมเมนต์ไหมอะไรอย่างนี้ไหม
อะไรนะ
เออเขามีคอมเมนต์ว่าเออชนะเลิศจริตของเราอะไรอย่างนี้เราได้ไปดูไหมลูก
ชนะเลิศยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่
เออ เออ
แฟนๆก็ชอบเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ย
ได้
การมาไลฟ์กับแฟนเหมือนแบบเป็นการเติมพลังให้เราไหม ความสุขความอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ด้วยอ่ะเหมือนได้คุยกับแฟน
ด้วย
ยังไงบ้างมียังไงบ้าง
มี
ครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างเวลาแบบได้มาคุยกับแฟน
มีความ
ก็รู้สึกว่าสนุกดีครับเวลาแบบเรามาไลฟ์ซึ่งมาไลฟ์คนเดียวกับไลฟ์กับปิงมันไม่เหมือนกันไงไลฟ์กับปิงนี่คือเหมือนจะแบบ
ๆมันเหมือนมีคนคุยด้วยปะเออใช่
เหมือนมีคนคุยด้วยเหมือน เพิ่มเสียงหัวเราะบางทีแบบเราก็ช็อตๆไปน้องก็เสริมอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ครับเหมือนเราก็เล่นกันด้วย
ๆอืม
ครับ
จริงๆพอมาไลฟ์คู่กันมันพูดขัดกันมา หรือว่ามีนก็ปล่อยไหลให้ปิงไปเลย
ก็ต่างคนต่างไหลเหมือนกัน
อืมพูดไปเรื่อย
<laughs> พูดไปเรื่อยเหมือนกัน
พูดไปเรื่อย
อ่ะคิดว่าใครพูดเก่งกว่ากันคู่เรา
นี่เลย
แต่บางทีปิงก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะ
นี่
แบบ
อ่า
ขนาดไม่รู้นะเนี่ย
เออบางทีก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน
เออ
ใช่
skill มันก็เริ่มแบบเยอะขึ้นเวลาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยความน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
<laughs>
ครับ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเออทำไมพี่มีไม่ตอบว่าถูกถามว่าเออเรียกกันว่าอะไรที่รักหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
อ๋อก็ เรียก
เรียกอะไรอ่ะ
นอน
น้อง
นอน
น้อนเหรอ
นอน
<laughs> นอน
มันตัวเล็กตัวน้อยอย่างเงี้ยเหรอคะ
เรียกน้องเรียกน้องครับ
นอน
อ่ะแล้วทางฝั่งนู้นล่ะคะ มีเรียกอะไรหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
มีเรียกอะไรหรือว่าทางนี้
อ๋อฝั่งผม
ทางนี้เรียกน้องน้อน
นอน
อ๋อเรียกปกติครับ เรียก
ไม่เรียกพี่ด้วย
เออเรียกปกติเรียกมีนปกติ
อ่ะแล้วเวลาเขาน้อนไปล่ะน้อน
นอนไม่เหรอ
น้อนไป
นอนไปก็มีนตกปกติ ก็ปกติ
ไม่มีศัพท์ที่มันเออเป็นเรียกเป็น อะไรแบบนั้น จริง
ไม่มี
อ่ะแล้วถ้าโกรธเขาอะเราจะเรียกเขาว่าอะไร
เออโกรธเออ
ถ้าโกรธเหรอ
เออถ้าแบบว่างอนเขาแล้วแบบเรียก
อ๋อ
จุดจุดจุดมีนเติมเอาเอง
อันนี้รู้เลยใช่ไหมว่างอนแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
อะ ทำไมเขาหน้าเดียวหรือว่ายังไงเขา
เออ ใส่
ไม่รู้เลย
แสดงอะไรให้รู้สึกว่าเขางอน
เออ
ไม่รู้ไม่เคยงอนอะ
อืม
ไม่รู้ตัว
จริงเหรอเราเป็นคนดีขนาดนั้นเลยเหรอ ปิงอะ
ไม่เคยทะเลาะกันอะ
ใช่ ปกติ
ปกติเนี่ย
แสดงว่าไม่เคยงอนเลยปิงไม่งอนเลย
อืม
หรือปิงงอนแต่มีนไม่รู้ตัว
เออ
ไม่ก็ไม่ใช่ก็
ไม่งอน
หรือว่ามีนตามใจเขาปล่อยไหลเขาไปเลยแต่คือถ้าปิงอยากจอยอะไรก็เต็มที่
ปล่อย ปล่อยไหล
ได้เลย
ปล่อยละ
เออ คือแบบเอาเต็มที่เลย
มั้งครับ ใช่ก็ทำอะไรทำเลย
น้องไม่เอาแต่ใจใช่ไหม
ด้วยกันตลอด
อืม
ใส่หัวนี่คือไม่ยอมรับหรือว่าไม่ใช่
ไม่ ไม่ครับ
ไม่คือ
ไม่ไม่อะไรนะไม่ใช่ไม่เอาแต่ใจใช่
ไม่เอาแต่ใจใช่ไหม อ๋อเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว
โตแล้วฮะโตแล้ว
เออ สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากว่าเราจะได้ดูผลงานคู่เมื่อไหร่ที่เมื่ออาทิตย์ที่เราถามไปอาทิตย์นี้บอกชื่อเรื่องได้ยัง
อ๋อ ก็
อัปเดตอัปเดต
อัปเดต
อ่า
เออ
ก็ยังไม่มีอัปเดตครับผมก็
อย่าเลิกลากสิ
ก็ยังมีวางแผนไว้อยู่ครับตอนนี้ ต้องรอติดตามอีกทีหนึ่งครับยังไม่มีอะไรแบบเป็นทางการขนาดนั้น
โอเคแล้วก็ตอนนี้มี photobook ของเรา มาขายนะครับก็ชื่อว่า Our Area มีนปิง นะครับผมตอนนี้ก็ปล่อยขายไปแล้วแล้วก็จะขายถึงวันที่
ครับผม
30 มิถุนายนนี้นะครับก็ซื้อได้ทาง Ticket Melon นะครับ
ครับ
อยากให้ spoil นิดนึงว่ามัน
คอน เซ็ปต์ยังไงบ้าง
spoil ความพิเศษอะไรอะไร
พิเศษยังไงในเล่มถ้าเปิดมาแล้วมันจะเจออะไร
อืม
คือมันเป็นรูปที่แบบเหมือนเราไปเพิ่งไปถ่ายมาด้วยแล้วก็ มันมีรูปบางรูปที่เหมือน เราไม่เคยเอาออกมาให้ทุกคนดูใช่อยู่ในนั้นเยอะแล้วก็ถ้าซื้อก็จะมี
ใช่ครับ
สิทธิ์ได้ลุ้น fansign ด้วยนะครับ
แต่ต้องซื้อแบบเป็นเซตนะครับ
ใช่ครับใช่ครับต้องซื้อมาเป็นเซต
ต้องซื้อแบบเป็นเซตถึงจะได้ลุ้นทั้ง 4ภาคทั้งสาย
อันนี้ อันนี้มีคนได้ของหรือยังคะมีคนได้เห็น
ตอนนี้ pre อยู่ครับ
อ๋อพีอยู่
ใช่ตอนนี้พีอยู่ใช่
ใช่ pre อยู่
แต่ว่าพิเศษแน่ๆพลาดไม่ได้เด็ดขาด
พิเศษแน่นอนครับผม พลาดไม่ได้ครับผม
เพราะว่า
เพราะแต่รูปนี้คือมี
พอ
moment ดีๆแล้วก็มีทั้งความน่ารักความเท่อยู่ในตัวแล้วก็อาจจะเป็นแบบ ไงบรรยากาศคือดีมากครับ
ใช่แล้วก็โชว์แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันด้วยครับ
ใช่ครับ
เราพีถึงเมื่อไหร่คะรับ
30มิถุนายนนี้ครับใช่
สิ้นเดือนนี้ครับ
แล้วเก็บพีแจกจ่ายเองยังคะ พีไปแจกจ่ายเองเปล่าเราอะ
อ๋อ
ที่
พีเองด้วยว่า
fansign ครับ
ไม่เราอะ
สี่ภาคครับ
ภาคเลย
สี่ภาคเลยครับ
เราจ่ายค่ะ
เราตอบคนละคำถามใช่ป่ะ
ไม่ถามว่าเราอะสั่งแจกจ่ายไหม
หมายถึงว่าเราจะซื้อเก็บไว้เองหรือเปล่าพูดกระตุ้นย่อ
อ๋อเราซื้อ
อ๋อนึกว่าซื้อแล้วก็
ผม
เอาไปแจกจ่ายเอง
<laughs>
อ่ะโอเคโอเค
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะค่ะอินเสิร์ตค่ะ
เสิร์ฟก่อน
อินเสิร์ตค่ะ